สวัสดีครับ กลับมาพบกับ channel Gingerhair กันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาอ่านข่าวย้อนหลังของเมื่อวาน Raid Digest นะครับ ประจำวันที่ 12 สิงหานะครับ เรามาดูว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกครับไปดูกันก่อนเลยนะ ทุก 2 สัปดาห์นะสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ Raid ก็จะปล่อยข่าวแบบนี้ออกมานะครับ อย่างแรก ไปดูโปรแกรมชวนเพื่อนกันก่อนนะครับนะ Raid ให้เหตุผลว่าเหตุผลที่มันทำยากนะครับ เพราะว่า Raid ตั้งใจจะให้เราชวนเพื่อนเล่นจริงๆนะครับ ไม่ได้ให้เราปั๊ม ID เอง แล้วก็ Raid จงใจออกแบบระบบให้มันยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น การสมัคร ID ใหม่จาก BlueStack นะจะยากขึ้นเรื่อยๆนะไม่เอื้ออำนวยให้กับผู้เล่น ได้ ปั๊ม ID นะครับ เอามาเป็น ID Referral แล้วก็รับของรางวัลกันนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับแม้กระทั่งในมือถือใน iOS Android นะครับ หรือว่า Microsoft Store หรือว่า Plarium Play เนี่ย Raid ก็จะนะใช้ตัวเรียกว่า tracking device นะครับ คือเดี๋ยวนี้ถ้าใครโหลดแอปใน iOS จะเห็นว่ามันจะมีให้กดยินยอมว่าจะให้แอปเข้าถึงข้อมูลหรือว่า track ข้ามข้อมูลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่เปิดตัวนั้นเนี่ยนะ ก็จะไม่สามารถ activate referral link ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะยากขึ้นนิดหน่อยในการปั๊ม ID ออกมานะครับ แต่ว่าไม่ยากเกินความสามารถนะ เพราะว่า นะผมก็ได้ลองหลาย ๆ วิธีแล้ว เพราะฉะนั้นมันยัง work อยู่นะ มันแค่ยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูไม่ว่าจะเป็นผ่าน LD Player Nox หรือว่าผ่านตัวแค่Windows ธรรมดาก็สามารถทำได้หรือว่ามือถือบางเครื่องก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ โอเคนะเรื่องต่อไปนะครับไปดู สาระที่มันหลุดออกมาจากคลิป What's Next in Raid นะครับ คลิป What's Next in Raid คืออะไรนะครับ คือคลิปที่ ดูกันภายทางชาน Channel แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมก๊อปลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังจะเข้านะ สิ่งที่คนโฟกัสกันมากเลยนะครับ ก็จะมี 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่อง blessing ในตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันจะโชว์ไหม เพราะว่ามันมีตั้ง 24 blessing นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าศัตรูที่เรากำลังจะสู้ด้วยใน arena มี blessing อะไรนะครับ แล้วถ้าเราไม่รู้เนี่ย เราก็เหมือนเข้าไปแบบตัวเปล่าๆนะครับ ไปสู้กับทีมที่เราไม่รู้ว่าเขามีดีอะไร หรือว่ามี skill อะไรที่รอใช้ใส่เราอยู่นะครับ สิ่งที่Plarium ตอบกลับมาก็คือนะครับ ถ้า patch นี้เข้าเกมนะตัวละคร ใช้ blessing อะไรอยู่จะมีสัญลักษณ์โชว์ด้วยแน่นอนนะครับ ด้วยความที่มันมี 24 สัญลักษณ์ คนเราต่อให้เห็นก็อาจจะไม่รู้ว่าสัญลักษณ์นั้นทำอะไรได้ แต่ว่ามันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับชุดอะครับ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ แต่ผ่านไปพักหนึ่งให้เวลาปรับตัวให้เคยชิน เราก็จะเข้าใจนะครับ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ รูปแกะคือ blessing แกะนะครับ รูปนั้นคือ blessing นั้นมีเอฟเฟกอย่างนั้นนะครับ ก็ดีกว่าที่เปิดโล่งๆ แล้วไม่มีอะไรเลยนะ มากไปกว่านั้นนะครับ ในคลิปเนี่ย What's Next in Raid ถ้าใครได้สังเกตดูดีๆ ตอนที่กำลังลง dungeon อยู่เนี่ย ความเร็วมันคูณ 3 หลายคนก็เลยคิดว่า เอ้ย speed คูณ 3 จะเข้ามาในเกมหรือเปล่า มันเป็นแค่ตัวแอป Developer นะครับสำหรับdeveloping team นะสำหรับทีมงานผู้พัฒนาเกมที่เขาใช้เพราะเขารู้ว่ามัน แต่เขาก็รู้นะว่ามันใช้เวลานานในการเล่น raid นะครับ เขาก็เลย develop คูณ 3 ขึ้นมา แต่ว่าเฉพาะ developer เท่านั้นนะครับสำหรับเราผู้เล่นตาดำๆนะครับ จะไม่มีโอกาสได้ใช้คูณ 3 นะในเร็ววันนี้แน่นอนนะครับ ใน patch ใกล้ๆ หรือแม้กระทั่งภายในปีหน้าก็ไม่มีplan ที่จะคูณ 3 เข้ามาลงนะครับ โอเคนะอย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง Clan vs Clan Tournament ที่จะเกิดขึ้นในวันอังคารนี้นะครับวันอังคารที่ 16 นี้ไม่มี Personal Reward นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ What's Next in Raid แล้วก็นะ Raid Digest ประจำวันที่ 12 นะหวังว่าจะได้สาระกันไปแล้วถ้าใครอยากรู้วิธีสมัคร Account เพื่อเล่นเองใหม่อีกรอบเนี่ย ยังไงรอคลิปต่อไปจากทัน Channel แล้วกันนะเวอร์ชันที่ไม่ใช่ BlueStack นะครับ ไม่ยากขนาดนั้นแล้ว แล้วก็นะโอกาสสำเร็จสูงขึ้นด้วยนะยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ